สวัสดีครับ วันนี้ยังไงฮะ
อ่ะส่งต่อเลย
มาหลายคนเรียกร้องกันเข้ามานะครับ กับ SK03 ไซส์เล็กนะฮะ
จัดให้เลย
จัดให้วันนี้เราก็เริ่มมีสินค้าใหม่ออกมานะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น SK03 สีเทานะครับไซส์เล็กรหัส SK03S
อ่ะ
เนาะ S ก็ small นะ
เออเล็กๆหน่อย
ถุงหนึ่งนะครับ2กิโลนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อไปทดลองใช้งานนะไม่แน่ใจเอ้ยไม่กล้าซื้อถุงใหญ่20
อ่ะ
โลเยอะไปอะไรเงี้ย
อ่ะ
อยากลองทำพื้นที่เล็กๆก่อนก็ตัวนี้ได้นะครับ
เอาไปลองได้
เอาไปลองได้มีทั้งสีเทาและสีขาวนะครับอันนี้สีเทาอันนี้สีขาว
อ่า
นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะฮะว่าถุงหนึ่งเนี่ย2 กิโลเนี่ย มันจะได้ทำได้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ โอเคขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับ SK03 ที่เราทำออกมาแล้วหลายคลิปนะฮะปัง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 คลิปเยอะมาก
เออเยอะเลย
<laughs> ถุงนี้2กิโลนะฮะผมก็ตีว่ามันได้ประมาณ2ตารางเมตรนะฮะสำหรับการฉาบ2ชั้นนะครับ โอเคขั้นแรกก็ใช้ถ้วยตวงนะครับที่มีขนาดเท่ากันนะครับตักน้ำใส่ก่อน โอเคครับก็ เราผสมเพิ่มหน่อยนะฮะก็
เอาเยอะไปเลยเนาะ
เป็นปูน4นะครับน้ำ2นะครับ
จะได้ไม่ต้องผสมหลายรอบ
อันนี้นะฮะก็พื้นที่เราจะทำนะครับ ก็สังเกตว่าก็ไม่ได้แบบขรุขระอะไรมากนะ
เป็นพื้น
ใช่
เรียบระดับหนึ่งละแต่เก่าละ
ครับ ก็ที่เดิมนั่นแหละที่เราเคยลองทำคลิปอื่น โอเคเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำยาประสานคอนกรีตก่อนนะฮะตะกี้กวาดไปละกวาดทำความสะอาดไปแล้วโอเคลงน้ำยาประสานกัน โอเคครับก็แดดแรงแล้วแป๊บเดียวข้างนอกน้ำยาก็เสร็จแล้วล่ะ
โอเค
โอเค
เน็ต
ลงได้เลยชั้นแรกครับ เราก็จะฉาบเป็นสไตล์ ลอฟ
สไตล์ที่เราถนัดเลย
ลอฟหรือเล็ก โอเคครับชั้นแรกเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ เนาะ ปูน4ถ้วยน้ำ2ถ้วยนะฮะ แต่จริงพื้นที่มันอยู่กับความขรุขระของพื้นด้วยเนาะถ้าพื้นแบบคุณขรุขระเยอะเงี้ยมันก็จะอาจจะได้เล็กลงนะ
มันก็จะเปลืองปูนไปอีก
ใช่ฮะโอเค รอให้แห้งนะฮะ ให้มันเป็นสีขาวให้ทั่วก่อน นะครับแล้วค่อยมาลงชั้น2อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะขัดก่อนด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะลูบกระดาษทรายก่อน
มันจะมีพวกตะเข็บนิดหน่อย
ครับผมเนี่ยตะเข็บเกียงเนี่ย หรือถ้าใครแบบเป็นสายดิบเลยก็ <laughs> คุณจะไม่ขัดก็เรื่องของคุณนะฮะ
เออ ก็ได้
<laughs> ก็ได้คุณจะเคลือบไปเลยก็จบแล้วแต่คุณ
เดี๋ยวตอน มันเคลือบสุดท้ายมันจะเห็นเป็นเส้นๆก็เท่ดี
ก็สายดิบ
เออ
โอเค
A few moments later.
ครับก็แห้งแล้วฮะตอนนี้ แดดหายแล้วโอเค เย็นสบายหลายคนถามว่าทิ้งไว้กี่ชั่วโมงถึงแห้งครับ
แต่สีมันจะ โอ้โห มันบอกไม่ได้นะ
บอกยากครับ
เพราะว่าถ้าแดดดีๆข้างนอกมันแป๊บเดียวเลย
จุดสังเกตก็คือสีมันเทาอ่อนทั่วแล้วนะฮะ
อ่า
เอานิ้วกดแตะเข้าไปตบๆไปไม่ยุบไม่เหลวและไม่ติดมือแล้วก็โอเคแล้ว
ไม่ยุบไม่อะไรละ
แต่ก่อนทำชั้น2นะครับเราใช้กระดาษทรายเบอร์180นะฮะ
อ่า
โอเคลูบก่อน เอาเลย
แบ่งมา ของกูเลย
ลูบตรงที่เป็นตะเข็บออกไป ครับขัดกระดาษทรายเสร็จนะฮะกวาดฝุ่นออกนะฮะ ใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาด เช็ดเข้าไปนะฮะ โอเคครับพื้นแห้งแล้วมาลงชั้น2กันนะฮะ ชั้น2รีดบางๆอย่างนี้นะครับ
กดเลยอันนี้ออกแรงเลย
โอเคครับมีคำถามหนึ่งจากทางบ้านนะฮะ สมมุติเราฉาบไปแล้ว พื้นที่ใหญ่มากเลย วันหนึ่งฉาบเราฉาบได้พื้นที่เท่านี้สมมุติได้เท่านี้
เออ
สามารถทำวันอื่นได้ไหมครับ
เออ
มันจะเป็นรอยต่อกันไหม
อ่า ทำไม่เสร็จมันจะไม่เสร็จ
ทำวันเดียวไม่เสร็จทำได้นะฮะคุณจะทิ้งไว้กี่วันก็ได้ครับ
เออ เออ
อีกวันหนึ่งคุณมาฉาบต่อใช่ไหมคุณก็ฉาบไปต่อเลย
อืม
ตรงไอ้ที่เป็นรอยต่อคุณก็ฉาบให้มันเกยขึ้นมาทับกันนิดนึง
อ่า
มันก็จะพรางไปนะฮะ ปูนมันก็จะพรางกันก็ไม่เห็นเป็นรอยต่อแล้วนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับ มีคำถามเพิ่มครับ
อ่ะยังไงสิ
มาจากช่องแชทนะฮะโอ้โหเหมือนไลฟ์สดครับ
อ่ามีคนถาม เออ
คำถามก็คือเคลือบไปแล้วครับ
อ่ะเกือบไปละ
อยากแก้งานทำไงดี
อ่ะแก้ยังไง
สมมติเคลือบไปแล้วไม่สวยหรือว่าเคลือบไปแล้วมีปัญหาอะไรขึ้นมาสักอย่างนะฮะถ้าเคลือบไปแล้วนะฮะอย่าเอาปูนไปทับนะไม่งั้นปูนไม่เกาะนะครับก็วิธีแก้ก็คือเอากระดาษทรายนะฮะหรือลูกหมูติดใบเจีย
อืม อ๋ออยาก เออ อ่า อ่า
กระดาษทรายอ่ะ ขัดออก
ก็คือเหมือนขัดไอ้ผิวหน้าเดิมออก
ขัดตัวเคลือบออกก่อนใช่ให้มันมีความหยาบก่อนแล้วคุณค่อยไปแก้ตรงนั้นเอาปูนทับไปอะไรเงี้ย
อ่า อืมเพราะไอ้ตัวเคลือบเรามาจากกันน้ำด้วยนะ
ใช่ฮะ
ปูนมันจะไม่ยึดนะ
แล้วก็นะฮะอีกคำถามครับ
อ้าวมีอีกละ
ถ้าเป็นรอยแตกแบบยาวอย่างเงี้ย
อ่ะ
รอยแตกงี้นะฮะ นี่ยาวเลยอ่ะ รอยพวกเนี้ย
อ่า
อย่าไปฉาบปูนทับแต่แรกนะ
อ๋อ
ควรซ่อมรอยก่อนก็คือเจียเปิดแผลตามในคลิปที่เราทำนะฮะคลิปนี้ เอาพวก SJ01 นะฮะหรือปูนซ่อมแซมต่างๆนะครับที่รับแรงได้นิดนึงนะฮะ ซ่อมมันเจียเปิดแผลแล้วโป๊ไปก่อนซ่อมไปนะฮะ
อ่ะ ซ่อมให้เสร็จก่อนนะ
ใช่ เพราะถ้าคุณเอาสกิมไปทับอะสกิมมันบางไง นึกภาพรอยแตกอยู่ข้างล่างแล้วสกิมบางๆแค่ทับอยู่ข้างบนเงี้ย
อ่า
เกิดมันเคลื่อนปุ๊บอะรอยแตกมันเคลื่อนนิดนึงเราไม่รู้หรอกว่ามันเคลื่อนเยอะไหมแต่แค่มันเคลื่อนนิดนึงอะสกิมมันก็แตกร้าวขึ้นมาได้ละ นะครับเพราะมันบางอยู่บนผิวนะครับ
บางทีมันไม่แตกวันแรกวันที่สองไงใช่ไหม
ใช่มันอาจจะแตกวันอื่นก็ได้สักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะแตก
เออ
ฉะนั้นเราต้องซ่อมรอยร้าวให้จบก่อนนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับชั้น2นะฮะ ชั้น2มันบางๆปูนยังเหลืออยู่เลยหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นชั้นแรกมันเรียบแล้วชั้น2มันก็ใช้ปูนแค่นิดเดียวนะฮะเวลาเรารีด นะครับ โอเคเราก็จะทิ้งเอาไว้นะฮะให้แห้งไปเลย ทิ้งไว้วันหนึ่งนะฮะ
Tomorrow.
โอเค หลังจากที่ ทดสอบถุงเหล็กสกิมของเรานะฮะ SK03S นะฮะก็ได้ประมาณนี้นะฮะทิ้งไว้จนแห้งแล้ว พื้นที่ที่ได้ ประมาณเท่าไหร่2 เมตรได้ปะ
น่าจะนะครับ
อันนี้นะฮะเราไม่ได้เคลือบครับทำเสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะฮะ โดนแดดโดนฝนโดนคราบต่างๆโดนเหยียบย่ำนะฮะอยู่ข้างนอก <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ครับถ้าไม่ได้เคลือบแล้วเนาะสภาพนี้
ถ้าไม่ได้เคลือบก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถามว่ามัน น่าเกลียดไหมผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็โอเค เพราะมันเป็นพื้นอะอยู่ข้างนอก แต่ถ้าเคลือบก็จะประมาณนี้ นะฮะ เคลือบไปก็จะประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะเงาเงานิดนึงมีความเงาเงาลื่นๆหน่อย แต่ถ้าไม่เคลือบก็ประมาณนี้จะไม่ลื่นเลย มันก็จะไม่มีความลื่นนะฮะ มีรอยแตกอะไรไหมไม่มีนะครับ
ครับดูไกลๆเนาะ
สำหรับบางท่านที่ถามมานะฮะในเรื่อง รอยตามดหรือรอยฟองอากาศนะฮะ ก็เช่นเดิมนะครับฟองอากาศเรามีพูดไปแล้วเนาะ ดูในคลิปนี้ได้นะฮะ
ผม
อยู่ที่ความขุ่นของพื้นเดิมนะครับก็ให้ลดฟองอากาศก็เอาน้ำราดพื้นให้ทั่วเลยให้เยอะๆชุ่มๆไปเลยนะฮะหลายๆรอบก่อนเราเริ่มทำงานนะครับ
ครับครับผมร้อนใช่ไหมฮะ
ร้อน <laughs> คลิปนี้ปิดเท่านี้นะฮะไม่ไหวแล้วแดดแรง